จ้า นี่กับพระเดียวกินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ญาติพี่น้องทุกคนบัดนี้ก็มาเก็บ ถ้วยเก็บโบ่งมาล้างเนาะทำความสะอาด ญาติพี่น้องก็โอ้ยเพิ่นกับพาเดียวมาซอยมาเอ็ดมาทำผู้มกภูมิเจอ ขอบมกขอบเจอเด้อพี่น้องเอ้ย งานเอ็ด งานทำบุญเฮากราฟิกเนาะ เอ็ดบุญให้เพิ่นแจกเขาน้องกราฟิกคทาวุฒิเสียงล้ำ กะลุลงไปได้ด้วยดีด้วยอัน ญาติพี่น้องลมไม้ลมมือมาซอยกระแต มือเพิ่นสีเนาะจนมาฮอดมือเอ็ดบุญเอ็ดทาน ญาติพี่น้องแซ่วๆอยู่เพิ่นมา ซอยมาสู่ อืม ทางเตอทางเทิงพระเดียวล้าง กินแล้วก็เทพเดี๋ยวมาเก็บมาล้างมาเมน ขอบคุณหลายๆเด้อญาติพี่น้องทุกคนที่มาเอ็ดอยู่เอ็ดกิน จนลุลง การงานลุลงไปได้ด้วยดี เจ้าภาพก็ไม่ได้ ไปเลยที่จะ ตอบแทนก็คือความขอบคุณเด้อ เออมีเดชบุญกุศลพบพอแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งเลิกก็สมความมุ่งมาปรารถนาเด้อสาธุสาธุ สาธุ ขอบคุณสวัสดีค่ะ